สวัสดีค่ะ อ่า นี่เนาะค่ะ ขยะ ขยะที่แม่สมขนไปเผาบ้านป่าค่ะ เอาใส่รถพ่วงเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ขนไปประมาณ สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยค่ะ นี่ ก็ใส่ได้หลายค่ะพี่น้อง ถุงใหญ่เลยค่ะ เอาใส่พัดพัดถุงพลาสติกถุงใหญ่นี่นะคะ แล้วก็เอาเทป อ่า พันปากค่ะ อันนี้ก็มีที่นอนเก่าพร้อมค่ะ ที่นอนอันที่เพิ่นนอนล่ะเอาไปเผานะคะ นี่นะคะ ถุง ขนาดใหญ่เลยพี่น้อง คนไปถิ่มลายแล้ว สิบ่แม่นเป็นร้อยแล้วบ่องโคซัตตาไหม
ฮะ
<laughs> บ่แม่นเป็นร้อยแล้วบ่ตั้งแต่เฮ็ดความสะอาดมาค่ะ <laughs> ตั้งแต่เฮ็ดความสะอาดมาก็เป็นร้อยถุงแล้วพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ก็บางลงเรื่อยๆค่ะ ก็เริ่มสิไคแน่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ การ อ่าวิธีที่แม่สมกับสามีเฮ็ดค่ะเฮ็ดความสะอาดนะคะ บางคนที่มาเบิ่งบ้านนี่ก็สิหนักใจในการ อ่าขนไปถิ่มค่ะเพราะของหลายเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิขนไปถิ่มไส อ่ายังแม่สมมีบ้านป่านะคะมีที่เผาขยะ บางคนเพิ่นก็บ่มี ที่เอาไปถิ่มค่ะหรือว่า จ้างบริษัทก็นี่ก็สิแพงมากๆค่ะ นี่นะคะ แล้วตอนมาเบิ่งบ้านมันก็กลิ่นเหม็นคักค่ะบางคนก็ฮอดบ่ขึ้นไปเบิ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเก็บ ก็ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็โอ้ยหายไปหลายเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชั้นสามเนาะค่ะแต่ว่าชั้นสองที่แม่สมอยู่ก็ อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าชั้นสามนี่ก็ จากเปอร์เซ็นต์คิดว่า หายไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าชั้นชั้นสองนี่ แทบสิว่าปกติ <laughs> แทบสิบ่มีแล้วค่ะชั้นสอง ชั้นสองบ่มีปัญหาค่ะเพราะแม่สม เปิดเครื่องอ่ะยิงอะตอมเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้อยู่ชั้นสอง แล้วก็จุดไฟออกมาจุดไฟเตาผิงก็เฮ็ดให้อากาศดีขึ้นเยอะเปิดหน้าต่างเปิดหยังชั้นสองที่ว่าสิอยู่บ่มีปัญหาแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเอาให้เบิ่งว่าแม่สมกับแฟน อ่า ทำความสะอาดบ้านเราเฮ็ดจั่งใดวิธีจัดการขยะหลายๆค่ะ ขนไปเผาค่ะพี่น้อง ขนไปเผาบ้านป่าบ้านพักซัมเมอร์แม่สมนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้วันศุกร์นะคะพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้มาหยุดสองมื้อ โอเคนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมขยะ <laughs> บ่มีหยังพามาให้เบิ่งนี่ค่ะนี่ค่ะรถพ่วงนี่ก็ดีบ้านเฮามีมีไปบุค่ะ บ้านเฮามีไปพี่น้องนี่ใช้งานได้ดีพี่น้องนี่ นี่ก็เอายกตัวนี่ปุ่มตรงนี้แหละพี่น้อง ยกเอาปุ่มตรงนี้มา ใส่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟฟ้านี่ค่ะ มันก็สิมีไฟท้ายด้านหลังเวลาเบรกเวลาหยังมันก็สิอ่าทำงานหากันค่ะ นี่นะคะนี่สายไฟสายอันเนี้ย นี่ ก็เสียบปลั๊กอันเข้ากับ ท้ายรถคือว่าล่ะค่ะ นี่นะคะ เสียบเอาตัว เอาตัวปลั๊กตัวนี้แหละพี่น้อง ปลั๊กตัวนี้แหละ อืม มาเสียบกับตัวนี้เนาะมาเสียบกับตัวนี้แล้วก็เอาปุ่ม ปุ่มตรง นี่ค่ะ มาเสียบกับอันมาสูบใส่นี่แหละพี่น้องปุ่มมันนี่ แล้วเวลาเบรกรถเบรกอย่างเนี่ยรถพ่วงนี่ก็สิมีไฟขึ้นนำค่ะ ก็สิมีไฟขึ้นคือยังไฟ ไฟถ่ายล่ะค่ะบ้านเฮามีไปพี่น้อง บ้านเฮามีรถพ่วงอย่างสี่ไป อยู่ฟินแลนด์นี่ ใส่ลายค่ะพี่น้อง ว่ามันมีเก็บสุคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมีไฟนะคะ มีไฟ บอกไฟ เวลาเฮาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็สิมีไฟบอก This one good system I tell them อืม <laughs> This car โอเคค่ะพี่น้อง สวัสดีเนาะค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆ
Okay,
ค่ะ
I can for mama.
สวัสดีค่ะ